บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือที่แห่งความทรงจำที่ดีในวัยเด็ก ภาพของพระธุดงค์พระกรรมฐานที่ผมได้พบ มันคือความเป็นมงคลในชีวิตที่ผมไม่เคยลืม ใช่ครับมันเป็นครั้งแรก ที่ผมและพี่ชายฝาแฝด ได้พบท่านพระครูโสภณธรรมพินิจ หรือที่ชาวบ้านสระไผ่ ชาวบ้านโคกสะอาด และหมู่บ้านใกล้เคียง รู้จักเป็นอย่างดีว่า ท่านคือพระอาจารย์ลบ สีลธโรครับ ท่านคือไอดอล คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมตั้งใจจะต้องบวชให้ได้เมื่อจบป หก ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ชั้นป สี่ สระน้ำที่เห็นอยู่นี่ ฝั่งขวามือประมาณเกือบครึ่งของสระทั้งหมด เมื่อก่อนคือที่ดอนเป็นป่าเล็กๆ เป็นที่ที่ชาวบ้านสร้างศาลของหมู่บ้าน ที่เรียกกันว่าดอนตาปู่ หรือศาลปู่ตานั่นเองครับ เมื่อท่านพระอาจารย์ลบ ปักกลดที่นี่แล้ว พระธุดงค์ที่น่าศรัทธาอย่างท่านจะอยู่ที่นี่ได้ไหม กับศาลปู่ตาของหมู่บ้าน ความศรัทธาแบบผิดๆ หรือมันคือความไม่รู้จริงที่คนยังทิ้งไม่ได้กันแน่ มาติดตามกันต่อนะครับตอนที่ผมเป็นเด็กผมเองก็ไม่รู้ว่าพระธุดงค์ หรือพระป่าพระกรรมฐานเป็นอย่างไร พระเดินจงกรมก็ไม่รู้ครับท่านทำไปเพื่ออะไร วันที่ผมได้เจอพระอาจารย์ลบเป็นครั้งแรกนั้น ก็เพราะปกติเวลาที่ผมและพี่ชายฝาแฝดต้องไปไร่ จะต้องเดินผ่านดอนตาปู่แห่งนี้ จึงได้เห็นพระอาจารย์ลบกำลังเดินจงกรม ได้เห็นพระเดินจงกรมเป็นครั้งแรกในชีวิต ด้วยความที่ไม่รู้ จึงพูดกันตามประสาพี่น้องว่า ท่านเป็นบ้าหรือเปล่าทำไมท่านถึงเดินกลับไปกลับมาอย่างนั้น เมื่อมองย้อนกลับไป ก็ได้แต่ขำในความไม่รู้ของตัวเองที่เป็นเด็กครับ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านพระอาจารย์ลบ ก็พักอาศัยที่พำนักสงฆ์ดอนตาปู่นั่นเองครับ ซึ่งระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้น ก็มีท่านหลวงปู่พรหมาจารุวัณโณ มาพำนักอาศัยด้วย ในช่วงนั้นผมเองก็มีโอกาสได้ตามแม่ไปทำบุญที่พำนักสงฆ์อยู่บ่อยๆ ตอนเย็นก็มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วย ต่อมาบางวันก็จะนอนที่วัดเลย ก็จะว่าเป็นเด็กวัดตั้งแต่นั้นก็ว่าได้ ในอดีตหนังสือโลกทิพย์ เป็นหนังสือที่รวมประวัติ หลวงปู่หลวงพ่อต่างๆ ผมเองก็ได้อ่านได้ศึกษาที่นี่ครับ และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในท่านพระอาจารย์ลบ มากจนผมเองต้องเอาผ้าห่มเวลาอยู่ที่บ้านมาครองเป็นเหมือนจีวรพระเลย ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะบวชเมื่อจบป หก เลยทีเดียวครับ แต่พอถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เรื่องชวนเศร้าสังเวชสลดใจก็เกิดขึ้น เมื่อมีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ได้พยายามขับไล่ท่านพระอาจารย์ลบให้ออกจากที่พำนักสงฆ์ดอนตาปู่ เนื่องจากว่า ท่านพระอาจารย์ลบได้ทำความสะอาดศาลเพื่อทำเป็นที่พักชั่วคราว ท่านจึงต้องทิ้ง สิ่งเซ่นสรวงผี ของบวงสรวงศาลที่ชาวบ้านหลงศรัทธาไม่ว่าจะเป็นช้างม้าเป็นต้น พอเมื่อผมได้บวชเรียน ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จึงพบว่า เรื่องเซ่นสรวงการบวงสรวงการอ้อนวอน ไม่มีในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันคือความเชื่อที่ผิด และตรงกันข้ามกับที่พระพุทธเจ้าสอนครับ ผมเชื่อและมั่นใจว่าท่านพระอาจารย์ลบ ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านได้เดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น และศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างไม่ต้องสงสัยครับ เพราะในอดีต แม้แต่หลวงปู่เสา ท่านก็เคยใช้ศาลเป็นกุฏิที่พัก ทำเอาคนในสมัยก่อนตกอกตกใจ กลัวว่าผีบ้านผีเรือนจะมาทำร้ายท่าน หลวงปู่เสาท่านก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า มันไม่มีอะไรจริงๆหรือแม้แต่หลวงปู่ผางจิตตคุตโตแห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น ท่านก็ให้ชาวบ้านเผาศาลทิ้ง เพื่อให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทางใจแทน แต่น่าเสียดายเหตุการณ์ชวนสังเวชใจที่เกิดขึ้นตอนที่ผมเป็นเด็กนั้น ถ้าพูดตรงๆตามหลักของพระพุทธศาสนา มันคือความงมงาย หรือความไม่รู้จริงที่ชาวบ้านยังทิ้งไม่ได้นั่นเองครับ จนเกือบต้องเสียพระดีๆ ที่มีปฏิปทาน่าเคารพนับถือไป ถ้าท่านใดยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อแบบนี้ว่ามันถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ผมอยากให้ลองไปฟังธรรมะสกิจใจ ของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต เรื่องให้ผีดับไฟเอง ซึ่งผมได้ทำไว้แล้ว เมื่อพระผู้มีวัดปฏิบัติอันงดงามอย่างท่านพระอาจารย์ลบ ถูกชาวบ้านผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิรุกราน จะทำอย่างไรต่อไป พระดีๆจะต้องมีผู้คอยช่วยเหลือแน่นอนครับ ท่านพระครูคุณสารสัมบัน หรือหลวงพ่อสมานชิตามาโร แห่งวัดป่าศรัทธารวมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ในตอนนั้น เมื่อท่านทราบเรื่องไม่นิ่งเฉย ท่านได้เมตตารวบรวมศรัทธาญาติโยมและกำลังทรัพย์ ได้เงินจำนวน หกพัน บาท จึงได้ซื้อที่แห่งใหม่เพื่อสร้างวัดถวายพระอาจารย์ลบ สีลธโร สำนักสงฆ์วัดป่าสมานสามัคคี จึงได้เริ่มต้นขึ้นณที่แห่งใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ชื่อของวัดป่าสมานสามัคคี จึงถูกตั้งขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ระลึกนึกถึงความเมตตาของหลวงพ่อสมานชิตามาโร ที่มีต่อพระอาจารย์ลบ สีลธโรและชาวบ้านนั่นเองครับ